มันไม่ใช่ตัวบำเพ็ญเอาปฏิบัติเอามันจะไม่มีอะไรเป็นของหนัก เป็นเรื่องเห็นว่าโปรดสัตว์โดยตรงเลยนะ แต่ก็ต้องดำริไปในสรรพสิ่งเรื่อยๆหน่อย อันนั้นเป็นวิริยะแห่งมหากรุณาอันนั้นต้องอุปโลก เป็นกำลัง การดำริเข้าไปด้วยมันจะเป็นกำลัง การโปรดมันจะกว้างออกไปอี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 ก สังสารวัฏทั้งสังสารวัฏนี่ก็ไปด้วยกันเลย ใหม่ทั้งใหม่ทั้งไม่ใหม่ไปด้วยกันเนี่ยมันทั้งสังสารวัฏไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย หนักบ้างเบาบ้างก็จะหายไปเอง เวลาตั้งใจโปรดมันก็ต้องมันก็ต้องมีหนักบ้าง รับเวทนาแรกๆบ้างแต่มันก็หายไปเอง ล้างโปรดแบบอุปโลกตัวตั้งใจโปรดด้วย เป็นกำลังสมบัติ กำลังสมบัติสุญญตาล้างกำลังแห่งการล้าง ว่างล้างว่างล้างดับล้างดับล้าง
อืมการล้างมันไม่เกี่ยวกับหนักเบา
ใช่มันจะไม่เกี่ยวกับหนักเบามันจะล้างทั้งหนักทั้งเบาไปด้วยกัน คือการอุปโลกล้างอุปโลก ลงลงทุนด้วยความเพียร ก็ลองด้วยความเพียร ดำริเข้าไปเจตนาอุปโลกเจตนาเข้าไป มันเป็นกำลัง แห่งการตรัสรู้ช่วยเท่านั้นแหละเป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ช่วย